MC Singhadang Podcast หลากหลายเรื่องราวที่ชาวสิงห์อยากจะเล่าให้คุณฟัง
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ และยินดีต้อนรับสู่การกลับมาอย่างเป็นทางการของพวกเรา พอดแคสต์ MC Singhadang ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เรียกได้ว่าหายหน้าหายตากันไปนานเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทั้งรายการสรรพสิงห์ รายการสิงห์เอาลาว แล้วก็ผู้ดำเนินรายการทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ส่วนวันนี้เรานะคะ โดนัท ณัฐนิชา สิงห์แดง เจ็ดสิบสาม รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการใน episode นี้ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านนะนะคะ คงจะเคยได้ยินคำว่าสังคมพหุวัฒนธรรมกันมาบ้างเนาะ แต่ว่าเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าว่ามันหมายถึงอะไร สังคมพหุวัฒนธรรมหรือ Multicultural Society เนี่ย คือสังคมที่มีการรวมตัวกันนะคะ ของกลุ่มวัฒนธรรมตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป โดยแต่ละกลุ่มก็จะมีลักษณะทางวัฒนธรรมที่แตกต่างแล้วก็ไม่ซ้ำกันไป บางครั้งเนี่ยอาจมีรูปแบบความสัมพันธ์เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มด้วย ไม่ว่าจะด้วยความไม่เท่ากันของอำนาจทางเศรษฐกิจสถานภาพทางสังคม การศึกษาหรือว่าอิทธิพลทางการเมืองก็ตาม สำหรับ episode ที่ห้านี้นะคะ สังคมพหุวัฒนธรรมและศิลปะแห่งความเป็นอื่น แน่นอนว่าแค่ฟังจากชื่อก็คงจะเดากันได้อยู่แล้วนะคะ ว่าเนื้อหาที่จะพูดถึงคงไม่ได้สนใจแค่ความหลากหลายของชาติพันธุ์ในสังคมพหุวัฒนธรรมเพียงอย่างเดียวแต่แน่นอน วันนี้เนี่ยเราจะขอชวนคุณผู้ฟังมาโฟกัสกันในเรื่องของการแสดงออกทางอัตลักษณ์ของกลุ่มวัฒนธรรม ผ่านภาษาสากลที่สามารถสร้างความเข้าใจร่วมกันได้ทั่วโลกอย่างศิลปะนั่นเองค่ะ ขอพาทุกคนนะคะย้อนกลับไปดูหนึ่งในรูปแบบการปกครองที่เก่าแก่ที่สุดอย่างราชาธิปไตย ระบอบการปกครองที่ได้วิวัฒนาการมาจากการปกครองแบบหัวหน้าเผ่าในอดีต เราจะสามารถสังเกตได้ว่าศิลปะและก็วัฒนธรรมในสังคมที่มีการปกครองแบบราชาธิปไตยหรือว่าหัวหน้าเผ่านี้เนี่ย มันจะมุ่งเน้นการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในสังคม แนวคิดเหล่านี้เนี่ยสะท้อนออกมาให้เห็นได้ชัดที่สุดนะคะ จากชุดประจำชนเผ่าทั้งหลาย ที่ถูกสร้างขึ้นมาทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์เพื่อกำหนดว่าใครจะเป็นมิตร และก็ใครจะเป็นอื่น แต่ตั้งแต่ศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นต้นมานะคะ ประสบการณ์ที่รัฐชาติและก็สังคมพหุวัฒนธรรมทั้งหลายได้เผชิญเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไป หรือก็คือหนึ่งในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากกระแสโลกาภิวัตน์นะคะ อย่างการอพยพย้ายถิ่น การอพยพข้ามพรมแดน เป็นเรื่องที่ง่ายและก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ที่สำคัญที่สุดคือพลวัตของผู้คนเหล่านี้เองนะคะ เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ความซับซ้อนระหว่างกลุ่มวัฒนธรรมเนี่ยมีมากขึ้น ในมิติของความหลากหลายนี้เองนะคะ เป็นผลให้สังคมปัจจุบันให้ความสำคัญกับความเป็นปัจเจกหรือว่า individual มากยิ่งขึ้น เพราะว่าการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนั้น มันไม่ใช่การสร้างพื้นที่ส่วนกลางทางสังคม แต่ว่ามันเป็นการสร้างพื้นที่ในการต่อรองทางวัฒนธรรมที่จะอนุญาตให้ผู้คนสามารถตระหนักรู้ถึงรอยต่อระหว่างวัฒนธรรมทั้งหลายได้ จะเห็นได้ว่านะคะมีการเกิดขึ้นของ subculture หรือว่าวัฒนธรรมรองอย่างมากมาย เพื่อพยายามอธิบายถึงอัตลักษณ์ความเป็นตัวเองที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสแฟชั่น สไตล์การแต่งตัว หรือว่ารสนิยมการฟังเพลง สำหรับกระแสแฟชั่นที่เรียกได้ว่ามาแรงแล้วก็ฮอตฮิตที่สุดในเวลานี้นะคะ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงเนาะ ก็คือกระแสแฟชั่น วาย ทู เค นั่นเอง ทุกคนน่าจะเคยได้ยินหรือว่าเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างนะคะ และถ้าจะพูดถึงสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ ก็คงต้องยกตัวอย่างประเทศที่มีชื่อเล่นว่า The Melting Pot อย่างอเมริกามาแน่นอน คุณมาราลีเนซามนะคะ ศิลปินลูกครึ่งไอริชอินเดียจากประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับสังคมพหุวัฒนธรรมและศิลปะไว้ดังนี้ค่ะ เธอบอกว่าผลลัพธ์ของศิลปินที่เติบโตขึ้นมาในสังคมพหุวัฒนธรรม ก็คืองานศิลปะที่น่าสนใจ เนื่องจากการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมพหุวัฒนธรรมนั้นเนี่ยทำให้ตัวตนของเธอไม่เคยหยุดนิ่ง แล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลา หรือที่เรียกกันในภาษาอังกฤษว่า fluid identity นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ปัจจุบันสังคมพหุวัฒนธรรมได้พาผู้คน ความเชื่อศิลปะ หรือว่าวัฒนธรรมเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันเมื่อกลับมามองที่รัฐไทย เมื่อกล่าวถึงศิลปะความเป็นไทยแล้ว คงจะต้องตั้งคำถามว่าในความเป็นไทยที่รัฐพยายามจะแสดงออกนั้น มันครอบคลุมทุกอัตลักษณ์หรือไม่ หรือเป็นเพียงการพยายามครอบงำวัฒนธรรมอื่นไว้ด้วยวัฒนธรรมเดียว ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ยก็คงสามารถกล่าวได้ว่ากลุ่มอัตลักษณ์อื่นในไทยคงได้ถูกแช่แข็งนับรอวันล่มสลาย และก็ศิลปะในที่นี้เองเนี่ยก็ถูกบิดเบือนจุดประสงค์หลัก แล้วก็กลายเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อสร้างวาทกรรมบางอย่างเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นสัปปายะสภาสถานของไทยนะคะ ที่เป็นการพยายามจะแสดงออกถึงศิลปะความเป็นไทยผ่านสถาปัตยกรรมแบบไตรภูมิ ก็พาเรากลับไปที่คำถามเดิมนะคะว่าศิลปะความเป็นไทยที่พยายามจะแสดงออกนั้นเนี่ยมันครอบคลุมทุกอัตลักษณ์ความเป็นไทยแล้วหรือยัง พาไปดูประติมากรรมที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาจากการผสมผสานเรื่องราวของวัฒนธรรมท้องถิ่นล้านนาที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาในงานสีสันกาสลอง ถูกจัดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายนะคะ เริ่มต้นกันด้วยต้นคริสต์มาสหมอกพันวา ต้นคริสต์มาสงานผ้าทอมือขนาด สองพัน เมตร ที่ถ่ายทอดวัฒนธรรมเครื่องแต่งกายอัตลักษณ์แห่งชาติพันธุ์ของเชียงรายไว้ถึง หก เผ่าด้วยกัน ก็คืออาข่า ลาหู ไทยใหญ่ ไทยลื้อ ลัวะ และก็จีนยูนาน สอดประสานกันไปนะคะกับวัสดุท้องถิ่นอย่างไม้ไผ่ เถาสน ผีเสื้อสาน ไหมย้อมสี ผ้าฝ้าย กระดาษสา หรือว่าหญ้าแฝก จะเห็นได้ว่าวัสดุที่พูดมานะคะ เป็นวัสดุที่หาได้ง่ายตามธรรมชาติของดอยตุงแล้วก็เชียงรายเลย ทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการแสดงถึงความหลากหลายของกลุ่มวัฒนธรรมที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมเกลียวกับธรรมชาติค่ะ ในฐานะคนเชียงรายเองนะคะ ตัวเราได้มีโอกาสไปเที่ยวงานสีสันกาสลอง แล้วก็ได้เห็นต้นคริสต์มาสหมอกพันวา แล้วก็ประติมากรรมอีกมากมายที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นของล้านนาด้วยตาของตัวเองเช่นเดียวกัน แต่ว่าในตอนนั้นนอกจากความสวยงามแล้วก็ไม่ได้คิดถึงความหมายเบื้องลึกที่ลึกซึ้งขนาดนี้ จนกระทั่ง process ของการทำงานรายการสรรพสิงห์ episode นี้เองนะคะ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสกลับไปศึกษาค้นคว้า ไม่เพียงแค่กับงานสีสันกาสลอง แต่กับผลลัพธ์ของศิลปะวัฒนธรรมที่หล่อหลอมจนกลายเป็นรากเหง้าหรือว่ารากฐานให้กับตัวตนของเราทุกวันนี้ อย่างตอนนี้ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ ก็ได้เปิดการเรียนการสอนรูปแบบ onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แน่นอนว่าคงไม่ได้มีโอกาสกลับบ้านบ่อยๆ แต่ว่าเราเชื่อว่าความเป็นคนเมืองหรือว่าความเป็นคนล้านนา ก็ยังจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ตามเราไปทุกที่ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกก็ตามอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครก็ตามที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ไกลบ้านเหมือนกันกับเรา เราอยากจะชวนให้ทุกคนลองมองกลับไปที่ตัวเอง ลองพิจารณาดูว่าตัวตนของเราในตอนนี้ถูกประกอบขึ้นจากความเชื่อ ศิลปะ วัฒนธรรมอะไรบ้าง ชิ้นไหนที่มีขนาดใหญ่ กินพื้นที่ตัวตนของเราไปเยอะ หรือชิ้นไหนที่มีขนาดเล็ก แต่ก็ขาดไปไม่ได้สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงบทส่งท้ายของรายการสรรพสิงห์ episode ที่ห้า สังคมพหุวัฒนธรรมและศิลปะแห่งความเป็นอื่น episode ถัดไปภายใต้หัวข้อสังคมพหุวัฒนธรรมจะเป็นอย่างไร มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube MC Singhadang Podcast แล้วมาหาคำตอบไปพร้อมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
MC Singhadang Podcast หลากหลายเรื่องราวที่ชาวสิงห์อยากจะเล่าให้คุณฟัง